สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเก็บของเท่ๆอีก 3 อย่างนะฮะ ในถ้ำแห่งนี้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมานะก็ต้องมีกุญแจดาบหิน 2 อันนะครับ แล้วก็โล่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาเปิด รูปปั้นนะครับ ชี้ทางให้หน่อย ไปหาสมบัติกัน จะมีธุลีอยู่ 2 ชิ้นด้วยกันนะฮะที่น่าสนใจก็คือธุลีเด็กรับใช้นะครับ เป็นธุลีร่างวิญญาณสถิตนะฮะอัญเชิญร่างวิญญาณเด็กรับใช้ นะครับ เป็นธุลีที่ตัวเล็กนะฮะและมีความคล่องตัวสูง แล้วก็ การ damage นี่การโจมตีอยู่ในระยะไกลซะส่วนมากนะครับ ไกลแบบกลางๆนะฮะก็เป็นหน้าไม้ หัวระเบิดนะครับ ถึงแล้วฮะนี่ก็คือถ้ำนะครับ อยู่ใต้ผานั่นเองสุสานใต้ดินใต้เชิงผานะครับ เป็นสุสานที่มีศัตรูตัวใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเก้ากากอยด้วยนะฮะ ขอบอกว่าโหดนะครับศัตรูตัวใหญ่โหด แล้วก็มีหลายตัวนะฮะ กากอยนี่ก็ใช้ได้ให้เตรียมเวทยิงระยะไกลมาด้วยนะครับ ก็สำหรับการ ลุยในถ้ำนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะลุยไปเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาดูไปแล้วก็ประยุกต์ไปนะครับ เพราะว่าผมจะ พยายามเก็บทุกเม็ดเลยนะฮะ จะได้รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ มาถึงธุลีร่างเด็กรับใช้นะฮะ ร่างวิญญาณเด็กรับใช้ ขุนนางและออกเดินทางไปด้วยนะฮะ ฝึกปือทั้งดาบแทงนะครับ และหน้าไม้เพื่อปกป้องเจ้านายนะ ความสามารถพรสวรรค์หรือเจตจำนงจะมีหรือไม่ก็ไม่เกี่ยว แต่เกิดมาตัวเล็กก็เลยกลายเป็นเด็กรับใช้นะครับ ก็เป็นธุลีที่มีความคล่องตัวนะฮะ กระโดดไปกระโดดมาแวบๆได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น ธุลีทหารรับจ้างไคเค้นนะครับ นี่เราจะ เก็บเจ้ากากอยไปด้วยนะครับ เป็นธุลีที่มีร่างวิญญาณสถิตนะฮะ อัญเชิญร่างวิญญาณทหารรับจ้างไคเค้นนะครับ ทหารไคเค้นพวกนี้จะเป็นสายวิ่งเข้าฟันวิ่งเข้าใส่นะฮะ จะไม่มีโล่นะครับ ร่างวิญญาณของทหารรับจ้างไคเค้นเนี่ยเป็นชนเผ่าขี่ม้านะฮะ ถ้าแถวนั้นมีม้าเขาจะสามารถขี่ม้าได้นะครับ แล้วก็วิ่งฟันนะฮะ ตวัดดาบฟันอาชานะครับ ใช้ดาบฟันอาชาขนาดใหญ่นะฮะ ส่งเสียงคำรามยิ่งเพิ่มบัฟให้นะครับ นามไคเค้นสะท้อนกล้องในสนามรบ หลายสถานนะฮะ นี่นะครับศัตรูด้านล่างนี้เป็นศัตรูที่ตัวใหญ่นะครับ ก็พยายามเก็บระยะไกลไว้ฮะ แล้วก็มีกับดักที่พื้นด้วยนะครับก็หลบๆหน่อยนะถ้าพลังน้อยนะครับแล้วก็จะมีแก้วกากอยนะฮะ ที่ แอบอยู่ตามมุมนะครับ ผมบอกเลยว่าฟันโคตรโหด ธุลีทั้งสองชิ้นเนี่ยนะครับ ธุลีไข่เค้นเนี่ยก็จะได้มาจากการฆ่าหัวหน้านะฮะก็คือเจ้าแมวครับ นี่มีศัตรูตัวใหญ่นอนอยู่นะครับ ที่เราจะเล่นๆกับเขานะ เตรียมเอาไว้นะครับ ปูดนะ เจอเสื่อมสลายเป็นไงล่ะน้อง อ้าวตรงนี้มีอีกตัวนะครับขอบอกเลยว่าระวังไว้นะฮะ ตามสุดด้วยนะครับ ระยะใกล้นี่โหถ้าอาวุธเราเป็นอาวุธ เล็กๆบางๆนะฮะโดนตีเละนะครับแบนแต่เตะ ตอนนี้รอให้เสื่อมสลายมันจัดการนะครับ อย่างโหดเนี่ย เลเวลเยอะยังกลัวนะครับเรียบร้อยครับ แบะ เน่าเชีย ตรงนี้นะก็จะมี ดอกสุสานให้นะครับดอกระฆังแก้วสุสานนะระดับ3นะครับ คือได้ของระดับ3อ่ะแต่แบบศัตรูโคตรโหดอ่ะ นี่ครับก็จะเป็นใช้กุญแจดาบหิน2อันนะครับตรงนี้ คุ้มไม่คุ้มแล้วแต่เพื่อนนะครับเพราะว่าข้างในอ่ะจะได้เคียวใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ซะทีเดียวนะ เป็นเคียวขนาดใหญ่ใบมีดเรียวยาวนะครับฟันกวาดให้เลือดออกได้ดีอีกทั้งยังโจมตีทะลวงการป้องกันได้นะครับ สามารถทะลุโล่ได้ว่างั้นเถอะ หากเป็นผู้ถือที่มีความชำนาญสูงจะยิ่งเป็นที่น่าพรั่นพรึงของศัตรูนะฮะ ทักษะการต่อสู้ก็คือหมุนตัวฟันนะครับถ้ากดอันติของเขานะทักษะการต่อสู้ของเหล่านักดาบผู้ชำนาญหมุนตัวกวาดเป็นวงกว้างและฟันศัตรู และยังกดปุ่มเพื่อโจมตีเพิ่มได้ก็คือหลังจากหมุนปุ๊บแล้วก็กดอีกทีหนึ่งมันจะฟันจามลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในห้องที่เปิดไปก็จะมี หมวก เกราะกระจกน็อกนะครับ ก็เหมือนคาถาน็อกอะไรฮะ ถ้าได้2อันมานี้มาคาถาหินจรัสอะไรพวกนี้ก็จะแรงนะครับ หมวกเกราะทำจากกระจกผลึกแก้วนะฮะหนึ่งในของต้องสาปแห่งนครนิรันดร์นะฮะแตกง่ายไม่ทนต่อการตีก็คือเป็น หมวกของนักเวทนะครับ เครื่องแต่งกายของเหล่าผู้ก่อกบฏนะจัดการแทรกแซงทั้งหมดทั้งมวลของ พระมหาประสงค์และองคุลีผู้รับใช้นะฮะก็คือเผือกไปทั่วเป่าหูไปทั่วว่างั้นเถอะนะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็โหดนะครับ หุยมาแล้วโอ้ย อันนี้เราเล่นๆนะครับเราเล่นๆเรามาดูว่าเขา เป็นยังไงโอ้ยมาด้วยโอ้ถีบด้วย มันถีบได้ด้วยเหรอโอ้โหทิ้งตูดลงมาเลย ตูดเหม็นมาก เป็นไงเล่าตายไหม เรียบร้อยฮะเจอกับดัก เรียบ ก็เป็นด่านที่ต้องใช้กับดักในการฆ่ามันนะถ้า damage เราน้อยนะครับ เราก็วิ่งหนีวิ่งหนีนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีของให้เก็บนะครับ นั่นก็คือธุลีเด็กรับใช้นะฮะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เก็บง่ายๆนะครับ ส่วนไคเค้นทารับจ้างนี่ก็ต้องไปฆ่าเขานะครับ นี่ฮะ อัญเชิญวิญญาณเด็กรับใช้มานะครับ เพจนั่นเอง เด็กรับใช้ เด็กเล่ร่อนนะ เราก็จะแก้สลักตรงนี้นะครับเพื่อให้ประตูบอสเปิดนะครับ คราวนี้เราก็จะไปฆ่าบอสกันนะฮะ เดี๋ยวก็จะขอเก็บดูนะครับว่า มีทางลับไหมนะ คิดว่าไม่น่าจะมีแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเราจะ ไปฆ่าบอสกันเลยนะฮะ เดี๋ยวขอเตรียมของนะครับก่อนที่จะไปฆ่านะฮะ ขอบัฟก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เสริมสลายนะฮะแล้วก็เด็กๆของเรานะครับ เคาะโล่ บางละจันนะฮะ นี่รอซะเราก็ใช้เสื่อมสลายเลยครับ เสื่อมสลายที่นี้ยังไม่ค่อยแรงนะฮะ damage ได้หลักร้อยเท่านั้น จะอ่อยๆให้อยู่นะครับอ่อยๆฟูด โอ้ยจะฆ่าเด็กๆเราแล้ว บัฟเด็กๆดีกว่าโอ้เด็กๆไปไงเพิ่มพลังให้ โอ้ย เด็กๆสู้เขาเด็กๆตาบ ยังไงฮะเด็กๆเราโคตรเก่งธุลีทหารรับจ้างไคเค้นนะครับ เรียบร้อยฮะ แต่เราจะไม่วาร์ปนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปเก็บ เราจะไปเปิดห้องที่ใช้กุญแจดาบหินนะครับ จะไปเก็บเคียวนะฮะแล้วก็หมวกผลึกนะครับ เคียวนี่ยังไม่ใหญ่นะฮะเป็นเคียวขนาดพอดีพอดีนะครับ เคยเจอเคียวใหญ่กว่านี้มาแล้ว แต่ถ้าสายแท้งมา สายสเต็งมาแล้วมาเสียกุญแจดาบหินที่นี่ก็ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันจะได้หมวกเวทซะมากกว่านะฮะแล้วก็ได้เคียวนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเวทแนะนำฮะให้มาเก็บหมวกนะครับเพราะว่ามันทำให้ค่าพลังโจมตีเวทนั้นสูงขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ว่าเป็นหมวกในตำนานของนักเวทนะฮะ นี่จะมีกากอยโผล่มา2ตัวนะครับโผล่มาใหม่เลย พอเปิดกุญแจปุ๊บมันโผล่มาเลย เรียบร้อยครับ นี่มีเกาะตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นจิ้งจกเลย แล้วก็มีกับดักนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาวิ่งมาใส่เลย อย่างโหดนะถ้าเพื่อนพลังน้อยนี่ไม่รอดครับ หลอกสุสานระดับ2ฮะได้ให้โคตรน้อยเลย เป็นโซนที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ ตัวนี้จะมีกับดักอีกฮะแล้วก็มีเจ้ากากอยอีก2ตัวโอ้ยโดนเลย ตัวนี้เราก็จะ โอ้2ตัวนี้นะฮะ ก็จะมีเคียวใหญ่นะครับ เก็บเคียวใหญ่ นี่นะฮะ เป็นเคียวขนาดใหญ่แต่ข้างๆก็เป็นเคียวเหมือนกันนะ damage สูงกว่า แล้วก็เก็บหมวกน็อกนะครับ เอาไปใช้กับคาถา หรือว่า ดาบน็อก ชื่อเดียวกันเลยนะเอ้ยไม่ใช่แส้น็อก ดาบไหลน็อตอ๋อ ที่ไปตีที่ เมืองนู่นนะ เมืองเวท ที่แคลิตนะครับ นี่นะฮะนี่ก็คือค่าของเขาเดี๋ยวเรามา test กันนะครับ ทั้งเคียวนะฮะ เคียวแล้วก็เพจนะครับธุลี เด็กรับใช้นะฮะ ว่าไงเพื่อน นี่เป่าเลยเป็นไงฮะนี่คือการโจมตีของเขานะครับธุลีเด็กรับใช้นะฮะก็ถือว่าดีนะครับ มีการหลบนะฮะเพราะด้วยพลังเขามีน้อยนะครับ ไม่ใช่สายแทงซะทีเดียวครับเป็นธุลีสายอจิเหมือนกันนะ นี่ฮะ ก็มีการใช้หน้าไม้นะยิง3ครั้งนะครับ แล้วก็จะต้องรอนะ ถ้าเป็นศัตรูระยะประชิดตัวก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเป็นศัตรูที่ประเภทบินนะแนะนำนะ ตัวนี้น่าจะใช้ได้ดีครับเขายิงไวนะยิง3ลูกนะครับ นี่ แต่ถ้าสู้กับพวกนี้ไม่แนะนำฮะตายแน่นอน ปึ๊ด นี่ ธุลีเด็กรับใช้ แล้วต่อมานะครับ นี่จะเป็นธุลีไคเค้นนะฮะทหารรับจ้างไคเค้น รับจ้างไปทั่วฟันแหลก เดี๋ยวเราจะมาล่อตัวนี้นะครับ ชวับ ไม่โดน บัฟมาแล้วทำไมไม่โดน ชวับ ฟันอย่างโหดอะเขาบอกว่าเป็นธุลีที่ฟันโหดมาก แนะนำเวลาเจอศัตรูขนาดเล็กนะครับ อย่างเช่นพวกนักล่ากระดิ่งอะไรพวกนี้ก็พอใช้ได้นะครับ หรือไม่ก็พวก ดาบทมิฬพวกนี้ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะก็จะเป็นการลุยนะครับ ไปฆ่าบอสนะฮะ ที่เมืองเวทมนต์นะครับ เลยา ลูคเลียนะฮะ แล้วก็พร้อมกับการพาไปเก็บของนะฮะภายในปราสาทซึ่งมีโคตรจะละเยอะเลยครับ แล้วก็มีแต่ของดีๆฮะแล้วก็ธุลีอีก2ธุลีนะครับ2ชิ้นแล้วก็ ทั้งดาบทั้ง คทานะครับ แล้วก็เครื่องรางนะฮะ แล้วก็ยัง จบ quest ของโทปด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาเวทมนต์บาเลียนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องไปเก็บกุญแจเพื่อให้โทปเข้ามาที่เลยานะครับ แล้วเขาก็จะมาอ่านหนังสือจนตายนะคิดค้นจนตาย และก็จะทิ้งเวทมนต์เอาไว้ให้เรานะ ให้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะ ถ้าไม่มีไลค์ไม่มี Subscribe ไม่มีคลิปแน่ๆครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ยิ่งน้อยๆอยู่นะฮะฝากกระทืบไลค์กันเยอะๆนะครับ